สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะ วันนี้เรากลับข้างให้เด้อ ประจำวันที่2ธันวาคม65นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ4กับ7 6กับ9 40 41 42 45 46 47 49 70 71 72 74 76 79 79 62 74 693แล้วก็647 469ด้วยนะ จับคู่ก็4 7 7 4 4 6 6 4 4 9 9 4 9 7 7 9เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ460 462 468 791 793 795เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะ ต่อไปเราเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ0กับ3 5กับ8 0 0 0 2 0 3 05 06 08นะ30 32 33 35 38 0 3 3 8 3 5 3 5 0 2 8 0เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนอะ จับคู่ซื้อด้วยกันนะคะนี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ อย่าลืมเวลาเฉพาะกิจกับเรา VIP นี้ไปซื้อเราพัฒนาเด้อเราไม่ทำเราพัฒนาแล้ว โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะสวัสดีค่ะ